เมื่อดำดงเห็นมัสวินก็ถูกใจ
เฮ้ยอะไรวะ
เออมันการเป็นการลวงของเขา เออมันเป็นเรื่องเขาเล่นมาตลอดในเมื่อเห็นมัสวินนายจึงถูกใจ
มัสวินด้วยความงงก็เลยถูกใจ
เมื่อกี้เหมือนโดนไฟช็อตอยู่ท่าเนี่ย เขาให้เต้น
กู กูไม่รู้อ่ะ
เขาเป็นพระเอกเขาเป็นพระเอกเขาเป็นพระเอกไอ้เติ้ล
ใครก็ไม่รู้มองหน้า ฮะ
เขาเป็นพระเอกอาจจะมึงทำที่
อะไร
เมื่อไอ้เติ้ลเห็นมัสวินมันถึงถูกใจ เนี่ยมึงก็ไปทำหล่ออีกอะ
อ้าว ทำยังไงอ่ะเราลองพี่นุทำ
อะไรพี่
เอาลองพี่นุทำพี่นุทำ
เมื่อมัสวินเห็นดำดงก็ถูกใจ มันน่ารักว่ะไอ้เติ้ล
โรงทั้งโรงมึงไม่ชอบใครเลยลิเกเล่นดีอยู่ตัวเดียว กูเล่นทั้งคืน ไม่เคยชม
ไปนั่งไป
ผักใส่ไล่ส่ง
เธอ
ว่าแต่คุณ
จะไปไหนเออจะไปไหนอ่ะ
เออ ผมก็มาทำธุระในนี้แหละ
เติ้ลอย่าทะลึ่งตัวกู
อ้าว
กูเล่นลิเกอยู่อย่าทำเล่น เวลาที่เล่นลิเกจริงจังก็จริงจัง
ผมชื่อว่ามัสวินผมเดินทางเข้ามาในป่านี่แหละ
แบบ เติ้ล อย่าทะลึ่งอย่าอย่าทะลึ่งอันนี้พูดตรงๆไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
อะไร อะไรวะ
ผมก็มาทำธุระในป่า
ใช่
แต่มันมาเจอคุณ
ไอเติ้ล
โอ้ยไม่ใช่กู ไอ้นุ่นก็สะกิดนุ่น สะกิดไม่พักเลย ไหลถลอกแล้วมึงอะ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
ว่าแต่คุณเนี่ยมาทำอะไรในป่าฮะ
เขาก็เล่นเขาก็หยอกกู แล้วอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่ทำในป่า
ไม่มาหาแฟน
มีแฟนแล้วเหรอ
คบได้คนสองเสียงมึงอะ
เว้ยมึงขมิบปากไป
ปากเยอะ
มีแฟนแล้วเหรอ
เรามา ไม่เอา
ฮะ
เรามาหาแฟน
ฮะ
อ๋อมาตามหาแฟนในป่า
เรามาหา
แล้ว แฟนคุณเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นไงเผื่อผมเจอเนี่ยจะได้บอกได้ ว่าคุณมาตามหาอยู่
ง่ายๆเลย เขาตัวสูง เขาตัวสูงสูง เขาตัวสูงสูงแล้วเขาก็ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ผิวขาว ผิวขาว แล้วเขาก็
อ๋อ
ตาเล็กนิดเดียวตาตี แต่ว่าทุกอย่างมันเจอชัดเจนกว่านี้เลยคนนั้นน่ะคือปักห้อยดูเนี่ย เนี่ย
อะไรบ้างนะเติ้ล
อ้าวได้ยินไหมล่ะบอกแฟนเขาตัวสูง
เออ
ขาว
อืม
ตาตี
อืม
แล้วก็ปากห้อย
กู กูไม่ได้ปากห้อยนะ
ก็หมายถึงแฟนเขาไม่หมายถึงพระองค์ท่าน
อ๋อ
ไหนลองยิ้มสิ ไอ้ห่าห้อยนะห้อยเหมือนกันนะ ห้อยนะ
หอยทั้งคู่เลยเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย อย่าว่าอย่าว่าหัวหน้าฉันอย่าว่าหัวหน้าฉัน
ห้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมายหมายถึงฉากห้อยเหรอ
ดูปาก ปากมันนี่แหละ ทั้งสองคนเลยพี่น้องมันนั่นน่ะ
เออฉาก ตั้งนานใช่ไหมทำมานานแล้ว
ทำไมวะ
ฉากเชิงซิดหมดมึงไปทาแป้งใหม่มั้งมั้ง
ไอ้ตุน มันอย่าว่าเขาหลายไปนั่งไป
อะไร เออโอเค
ไม่ชอบ
เออว่าแต่คุณเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อว่าดำดงค่ะชื่ออันนี้เปียกฝนนะ จะเอามาดมนู่นนี่ ตามไปเอามาดมเนี่ย เปียกน้ำแล้วนี่ มันซื่นใจเราดิ
นี่ตัวนี้น่ากลัววะ
มันซื่นใจ
เออ
เธอ เธออยาก เธออยากรู้จักเราไหม
อยากรู้จักครับหันหน้ามาคุยกันได้ไหมอ่ะ
เผื่อ เผื่อเธอจะเห็นแฟนเราอะ
เอ่อถ้าผม
โอ้ยหิวอ่ะ
ฮะ
หิวอ่ะ
หิวก็กินไอ้นี่ดิเขามีนี่มาขาย
อะไรวะ
สบู่ดีๆสกินไง
ไม่ใช่
อืม
อยากได้ไหม
ไม่ได้
อยากไม่ได้
คือไม่ได้
เออ